สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมครับ ก็ต้องพบกับ Next Gen Ford ครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อแบบนี้ ครบจบในที่เดียวเลย คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆนะครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งตกแต่งสไตล์อะไร ล้อแม็กยางจะทรงยกสูงหรือโหลดเตี้ย หรือจะเป็นทรงเดิม original นะครับ ออกจากโรงงานก็สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ต้องการในส่วนของอุปกรณ์ชุดตกแต่งนะครับ อยากรับเป็นส่วนลดเพียวๆก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมมีรถ 1 คันครับเตรียมส่งมอบครับให้กับคุณจักริดครับลูกค้า FC ครับจากจังหวัดเชียงรายครับซึ่งผมจะเดินทางไปส่งมอบรถให้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองสำหรับว่ารถคันที่จอดอยู่ด้านข้างคันนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็คุณจักริดได้เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดตกแต่งใดบ้างนะครับจะหล่อแค่ไหนครับก่อนที่ไปรับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณจักริดได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ สำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next Gen Ford Ranger รุ่น XLS ครับ 2025 มาตรฐาน Euro 5 ครับมาพร้อมกับราคาจัดจำหน่ายครับ 924,000 บาทครับแต่ว่าคันนี้นะครับคุณจักริดได้เลือกซื้อในราคาโปรโมชั่นเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับเทอร์โบเดี่ยวของเรานะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยขับสนุกรถของเราขับไม่อืดด้วยนั่นเองและที่สำคัญครับในรุ่นของ Next Gen Ranger นะครับ Ford ยังได้ให้ในเรื่องของตัวพัดลมไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งพวงมาลัยไฟฟ้าผ่อนแรงด้วยเราจะไม่มีในส่วนของตัวสายพานนะครับที่จะไปหน่วงแรงรอบของเครื่องด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับสีในปี 2025 ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับจะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 4 สีครับ ในปัจจุบันจะมีสีดำครับ สีขาวครับ Arctic White ครับ สีบรอนซ์เงิน และสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวโทนสีเทาดำนั่นเอง และต้องบอกก่อนเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่อยากได้โทนสีเข้มนะครับแต่ว่าดูแลรักษาง่ายนะครับผมก็จะแนะนำในส่วนของตัวสีเทาดำนะครับซึ่งจะให้ในส่วนของตัวความ Luxury ดูพรีเมียมด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถ แล้วก็ชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่คุณจักริดได้เลือกตกแต่งให้กับรถของเขาพร้อมๆกันเลยครับเราเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถครับอุปกรณ์พื้นฐานเลยที่ผมขออนุญาตแนะนำนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS นะครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัว ไฟ LED C-Cam มานะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะเอาไว้ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันนะครับพร้อมกับระบบส่องแสงสว่างนะครับที่เป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวให้ความทันสมัยด้วยนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับในรุ่น XLS ครับยังได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยนั่นเอง เราเสริมความหล่อเพิ่มมิติความเข้มให้กับดวงตาของเราครับด้วยชุดครอบไฟหน้าสีดำเงาครับต่อมาครับในส่วนของตัวชุดแต่งครับคุณจักริดเลือกในส่วนของตัว body part นะครับเป็นกระจังหน้าครับงานจากค่าย Randon ครับสำหรับกระจังหน้างานจากค่าย Randon เขาจะดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ครับจะมีอักษรคำว่า FORD ครับรวมถึงในส่วนของตัวกิมมิคต่างๆ texture ต่างๆเนี่ยเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์หรือไฟ mini light LED ครับคันนี้คุณจักริดเลือกเป็นสีส้มแบบนี้ รวมถึงไฟ devil light นะครับทั้งสองฝั่งบริเวณปีกทั้งสองฝั่งนะครับก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ด้วยนั่นเองโอเคครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติกันชนด้านหน้าครับสำหรับในส่วนของตัวมิติกันชนด้านหน้าครับคุณจักริดเลือกเป็นชุดแต่งงานจากค่าย VICTOR ครับสำหรับชุดแต่งงานจากค่าย VICTOR นะครับข้อดีของเขานะครับเราจะไม่ต้องทำการถอดกันชนเดิมของตัวรถออกนะครับเป็นงานประกบทับเข้าไปแบบนี้นะครับเราติดด้วยกาว 3M อย่างดีนะครับมีการทาน้ำยาประสานให้แล้วก็เก็บขอบงานด้วยยางแบบนี้นะครับเราไม่ใช้ซิลิโคนในการยิงเก็บขอบงานด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของตัวงานสีนะครับเราก็สามารถสั่ง custom ได้จะเป็นสีเดียวของตัวรถทั้งหมดเลย หรือว่าจะเพิ่มกิมมิคนะครับด้วยการตัดสีนะครับสำหรับคันนี้คุณจักริดเลือกเป็นในส่วนของตัวขอบเนี่ยเป็นสีดำเงา แล้วก็ในส่วนของตัวคางกันแข้งต่างๆเนี่ยก็เป็นสีดำเงา ก็จะช่วยทำให้รถของเราเนี่ยดูมีความ luxury มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง รวมถึงนะครับอุปกรณ์ที่ฟอร์ดให้มาเนี่ยเราไม่ได้ทำการ ปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเพราะฉะนั้นยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติครับไฟตัดหมอกของเรานะครับมีความชาญฉลาดมีความพิเศษในเรื่องของการส่องแสงสว่างครับเมื่อผู้ขับขี่ครับหักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาของเราติดให้เมื่อผู้ขับขี่ครับหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้เมื่อผู้ขับขี่ครับเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกของเราติดให้ทั้งคู่เลยเป็นเทคโนโลยีความชาญฉลาดครับที่ฟอร์ดใส่ใจครับทำให้ผู้ขับขี่เห็นทัศนวิสัยที่ต่ำกว่าระดับสายตานะครับของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติฝากระโปรงครับในรูปของ Next Gen เนี่ย Ford เขาได้ปรับเปลี่ยนดีไซน์ในเรื่องของตัวมิติฝากระโปรงใหม่มีเส้นสายตัดสวยงามแบบนี้ แน่นอน aerodynamic ต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแรงต้านลมกลศาสตร์ต่างๆนะครับรวมถึง Ford ได้ย้ายในส่วนของตัวที่ฉีดน้ำฝนเนี่ยไปอยู่ใต้บริเวณฝากระโปรงด้วยก็ไม่มีอะไรมาเกะกะบังสายตาทำให้ทัศนวิสัยในขณะที่เราขับขี่เนี่ยดูโล่ง มากกว่าปกติด้วยนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้เราเพิ่มในส่วนของตัว texture บริเวณฝากระโปรงด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger สั่งทำสีเป็นดำเงาแบบนี้ด้วยนั่นเองโอเคครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับพื้นฐานเลยนะครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวมิติฐานล้อครับที่ฟอร์ดขยายในส่วนของตัวฐานล้อเนี่ยมากขึ้นถึง 50 มิลครับสิ่งที่ได้ตามมาครับโป่งแก้มข้างของเรามีขนาดความกว้างมากยิ่งขึ้นดีไซน์เส้นสันตัดแบบนี้รวมถึงดีไซน์ที่ฟอร์ดออกแบบให้มีความเหลี่ยมแบบนี้จะทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูมีความ tough ดูมีความเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองและสำหรับคันนี้นะครับคุณจักริดบอกว่าคุณไอซ์ครับไม่ต้องใส่ในส่วนของตัวคิ้วล้อนั่นเองนะครับต้องการความ clean นะครับในสไตล์ของเอเวอเรสต์นั่นเองก็จัดให้นะครับสำหรับคิ้วล้อเดิมของโรงงานเนี่ยเขามีมาให้นะครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้ด้วยนั่นเองต่อมาครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับคันนี้คุณจักริดเลือกล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นั่นเองล้อแม็กขนาดขอบ 20 ครับเป็นสีดำเงา gloss black ครับกว้าง 9.5 ออฟเซ็ตบวก 15 ครับคันนี้รัดคู่กับยางครับ AT ครับเป็นยาง All Terrain นั่นเองก็เหมาะกับวิ่งทุกสภาพผิวถนนรีดน้ำได้ดีแล้วก็ทำความเร็วได้สูงด้วยนั่นเอง คันนี้เป็นยาง AT จากค่ายดิสตินะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 R20 นะครับเราสามารถใส่ในส่วนของตัวแก้มยางเนี่ยสลับได้นะครับถ้าอยากได้ในส่วนของตัวหนังสือขาวนะครับเราก็ใส่แบบนี้ได้เลยหรือว่าอยากจะได้เป็นโทนสีดำเราก็สามารถกลับในส่วนของตัวหน้ายางได้ด้วยนั่นเองคันนี้จัดทรงให้นะครับยกหน้าขึ้นให้1นิ้วนะครับเพื่อให้ความสูงของตัวรถเนี่ยหน้าท้ายเสมอกันปรับจูนในส่วนของตัวศูนย์ล้อต่างๆนะครับให้ไม่ถ่างให้ไม่แบะนะครับด้วยการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยด้วยนั่นเองนะครับโอเคเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติช่องระบายลมแก้มข้างครับช่องระบายลมแก้มข้างของเราจะช่วยโฟลว์อากาศช่วยระบายความร้อนจากบริเวณห้องเครื่องไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้างครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับจะถูกตัดขอบด้วยสีดำเงาแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยเห็นทัศนวิสัยในขณะที่เราขับขี่ในการเปลี่ยนช่องทางการจราจรเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างในมาตรฐานยูโร 5 2025 จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้างการพับการกางจะเป็นแบบ manual นะครับเราสามารถใช้มือพับแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวการตั้งค่าต่างๆก็ยังคงเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนั่นเองก็สะดวกสบายต่อการใช้งานครับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกครับบานหน้า 60 รอบคัน 80 กระสาข้างแท้จากโรงงานผมติดตั้งให้เรียบร้อยเบ้ากันรอยมือเปิดสีดำเงาครับสั่งทำสีพิเศษให้ด้วยในส่วนของตัวก้านมือเปิดเนี่ยในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS จะได้เป็นสีดำด้านแบบนี้มาพร้อมกับ texture ป้องกันรอยในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถด้วยนั่นเองสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS กับกระบะ 4 ประตูยกสูงครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวบันได ข้างมาให้เรียบร้อยครับรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นผู้ใช้งานมั่นใจได้ในการรับน้ำหนักของบันไดข้างที่ Ford ได้ติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้มีขา ในการยึดติดบันไดมาให้ทั้งหมด 3 ขาด้วยนั่นเองที่อยู่บริเวณใต้บันไดนะครับผมโอเคครับเราตามกันมาต่อเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าคันนี้เรายกในส่วนของตัวสเต็ปหน้า 1 นิ้ว ในส่วนของตัวความสูงหลังเนี่ยเราไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นจะเป็นความสูงเดิม standard จากโรงงานนะครับในส่วนของตัวระบบเบรกครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับรวมถึงการจัดวางตำแหน่งโช้คอัพใหม่นะครับฟอร์ดได้ย้ายในส่วนของตัวตำแหน่งโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ได้ตามมาฐานล้อของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้น performance ในการขับขี่ในการเข้าโค้งยึดเกาะถนนดีมากยิ่งขึ้นการบรรทุกน้ำหนักก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองรวมถึงในเรื่องของตัวลูกกระบะนะครับฟอร์ดได้ให้ในเรื่องของตัวครอบขอบกระบะมาให้ด้วยนั่นเองนะครับมาพร้อมกับช่อง service ทั้งหมด 3 ช่องที่เราสามารถแกะในส่วนของตัวพลาสติกอันนี้ออกมาได้นะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถยึดผูกสิ่งของต่างๆได้หรือการติดตั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริม roll bar เหล็กต่างๆเนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นการลดสนิมที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยนั่นเองพอรถฟอร์ดของเราเนี่ยได้ทำการชุบกันสนิมให้แล้วทั้งคันด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับอุปกรณ์เสริม accessory ที่ฟอร์ดมีมาให้อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ต้องการขึ้นไปหยิบสัมภาระต่างๆที่อยู่บริเวณท้ายกระบะของเราด้วยนั่นเองโอเคครับเราตามมาดูกันต่อในส่วนของตัวความหล่อมิติด้านท้ายตัวรถครับคันนี้ตามคอนเซปต์ของคุณจักริดเลยเน้นความ clean เน้นความเป็น original เดิมของตัวรถนะครับก็จัดให้ครับในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ย คุณจักริดบอกว่าคุณไอซ์ครับไม่ต้องใส่ในส่วนของพวกตัวชุดครอบต่างๆนะครับอยากได้เป็นมิติเดิมของตัวรถนะครับสำหรับมิติเดิมของตัวรถเนี่ยในเรื่องของการดีไซน์ครับด้านบน top ฝาท้ายครับฟอร์ดได้ดีไซน์ในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ครับได้รับ DNA มาจากรุ่นพี่อย่าง F150 ครับรวมถึงการย้ายไฟเบรกดวงที่ 3 จากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายทำให้รถที่มีขนาดเล็กครับขับตามหลังลงมาเห็นว่าเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับก็จะช่วยลดรอยขีดข่วนลดลายนิ้วมือในการเปิดใช้งานตัวรถมาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายและก็มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับที่จะเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเองคันนี้เสริม texture เสริมมิติเพิ่มเติมด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้รวมถึงไฟท้ายเราอัปเกรดให้เป็นไฟท้ายขนาด full size เสริมความหล่อด้วยครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ในรุ่นของ Next-Gen Ranger XLS มาตรฐาน Euro 5 2025 ครับในส่วนของตัวสีกันชนเนี่ย Ford ได้ปรับเปลี่ยนให้เป็นโทนสีดำด้านแบบนี้ด้วยนั่นเองโอเคครับเรามาดูในส่วนของตัวมิติ ด้านท้ายตัวรถกับ เจ้ากระบะของเราหน่อยนะครับสำหรับในรุ่นของ Next-Gen Ranger XLS เนี่ย Ford การันตีมาเลยว่าผู้ใช้งานสามารถใส่พาเลทมาตรฐานเข้าไปในรถ Next Gen ของเราได้เลย โดยสังเกตได้จากซุ้มล้อทั้งสองฝั่งครับที่มีขนาดความแคบลงนั่นเอง นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าสามารถบรรจุสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ที่มีขนาดความกว้างเนี่ยเข้าไปในรถ Next Gen ของเราได้แบบสะดวกสบายด้วยนั่นเอง รวมถึงผมได้ติดตั้งในส่วนของตัว กระบะ liner ครับแท้จากโรงงานมาพร้อมกับ texture ความอเนกประสงค์ที่วางแก้วน้ำที่เปิดขวดที่แขวนสัมภาระต่างๆที่อยู่บริเวณฝาท้าย รวมถึงสายงานช่างครับฟอร์ดได้ให้ในเรื่องของตัวไม้บรรทัดครับที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรแบบนี้ รวมถึงช่อง service ครับที่จะทำให้เราสามารถใช้งานจากบริเวณฝาท้ายของเราเรียกว่าเกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้รถ Next Gen ของเราด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะว่าเทคโนโลยีแล้วก็ภายในที่ Ford ได้ปรับเปลี่ยนในปี 2025 ในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS นะครับจะมีอะไรที่ว้าวจะมีอะไรที่แปลกใหม่บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในผู้โดยสารในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS 2025 คันนี้กันต่อเลยครับ สิ่งแรกที่ผมภูมิใจนำเสนอครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับ พวงมาลัยไฟฟ้าของเราน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงในขณะที่ขับความเร็วสูงด้วยนั่นเอง มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลครับขนาด 8 นิ้วครับที่แสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถหรือตำแหน่งเกียร์ครับและโหมดการขับขี่ครับที่มีมาให้เลือกถึง 4 โหมดนั่นเองไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงและก็โหมดถนนลื่น slippery ครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับมีโหมด slippery รับรองขับรถฟอร์ดปลอดภัยอย่างแน่นอน ต่อมาในส่วนของตัวหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วครับที่เอาไว้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายให้เกะกะอีกต่อไป รวมถึงการ Connect ตัวรถครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลและเราสามารถเช็คพิกัดตัวรถจากระยะไกลได้ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวภายในคอนโซลเนี่ยในปี 2025 ครับ Ford ได้ปรับเปลี่ยนให้เป็นโทนสีดำด้านทั้งหมดแบบนี้เลยรวมถึงในปี 2025 Ford ยังได้ให้เบาะหนังที่มาจากโรงงานแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวปี 2025 ครับจะมาพร้อมกับระบบ Auto Start Stop ครับเราสามารถเปิดปิดการใช้งานแบบ manual ทุกครั้งที่เราสตาร์ทตัวรถได้ด้วยนั่นเอง รวมถึงในส่วนของตัวระบบ มาตรฐาน Euro 5 ครับ Ford ยังได้ให้ในเรื่องของตัวระบบเผาเขม่าไอเสียนะครับหรือที่เรียกว่ากรอง DPF นั่นเอง เมื่อกรองเขม่าไอเสียเกิดการอุดตันครับระบบจะส่งข้อมูลผ่านหน้าปัดดิจิตอลของเรา เพียงแค่เราทำตามที่ระบบส่งข้อมูลมานะครับเราก็สามารถเผาในส่วนของตัวเขม่าไอเสียได้ด้วยนั่นเองนะครับระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับที่สามารถปรับการขับขี่แบบ manual ได้มีปุ่มบวกลบมาให้ที่หัวเกียร์ใครที่จะหารถไว้ท่องเที่ยวเดินทางขึ้นเขาลงเขานะครับมีโหมด manual เนี้ยก็จะทำให้เราขับสนุกมากยิ่งขึ้นรวมถึงเราได้ใช้ในส่วนของตัวเกียร์ที่เราอยากจะ เปลี่ยนเองได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับ ABS EBD ระบบ ROM ครับช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่ให้ในส่วนของตัวระบบ ROM มาถุงลม Airbag นิรภัยเรามีมาให้ถึง 6 ลูกด้วยนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่ากับราคา 799,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะโปรโมชั่นสุดพิเศษรอทุกท่านอยู่ด้านหน้าตัวรถครับแล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงดีไซน์ภายในผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS รวมถึงชุดแต่งที่คุณจักริดได้เลือกให้กับรถของเขาแล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับเป็นการตกแต่งรถที่ ได้ในเรื่องของตัวสไตล์ความเรียบหรูนะครับและที่สำคัญครับสามารถใช้งานได้จริงด้วยนั่นเองสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับอย่าลืมครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ 085-886-6455 ครับผมไอ Next Gen Club FORD ยินดีให้บริการ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับและที่สำคัญครับจองออนไลน์ของเราปลอดภัย 100% นะครับทุกธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับลูกค้าไม่ต้องโอนเงินมาให้ผมนะครับรับรองว่าได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับการที่เราได้ใส่ในส่วนของตัวอุปกรณ์ body part ต่างๆเนี่ยผมจะแจ้งเคลมในส่วนของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองนะครับเมื่อเวลาเราเกิดเหตุเนี่ยเราก็สามารถแจ้งเคลมในส่วนของตัวอุปกรณ์ body part นั้นๆได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวส่วนลด 125,000 บาทครับราคาคงเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทครับว่าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% ครับเริ่มต้นดาวน์ที่ 20% ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 48 งวดนะครับก็ลองทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกัน พนักงานบริษัทข้าราชการครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นครับก็ฟรีชุดแต่งหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับก่อนจะจากกันไปครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ด้วยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บรายละเอียดคินทำความสะอาดเตรียมส่งมอบให้กับคุณจักริดในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดเชียงรายก่อนนะครับแล้วพบกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ